จะเป็นยังไงเมื่อเราสองคนตั้งร้านผิดจุดจนเราต้องขายสามชั้นทอดซอสมะขามข้ามคืนกันเลยทีเดียวแถมยังเอาไปเยอะตั้งยี่สิบกิโลเนี่ยวันนี้เราก็ไปซื้อหอมเจียวเป็นอันดับแรกที่เราไม่เจียวเองเพราะว่าควบคุมค่อนข้างยากถ้าเสียเนี่ยก็คือเสียทั้งหมดเลยจากนั้นก็ไปเอาหมูสามชั้นนะฮะทั้งหมดยี่สิบกิโลกรัม
นี่วันนี้ได้มาทั้งหมดยี่สิบกิโลกรัมนะฮะโอ้โหเยอะมากเยอะที่สุดตั้งแต่ขายมาแล้วนะครับผมไปเดี๋ยวเราเอาไปล้างแล้วก็ไปหมักกันนะ นี่โคตรเยอะ
ได้หมูมายี่สิบกิโลกรัมก็ล้างนานหน่อยปกติจะขายสิบโลไม่ก็สิบห้าโลนะฮะวันนี้ไม่ได้ตัดแต่งหมูเพราะว่ามีพี่บางคนเนี่ยก็ชอบแบบมันเราก็เลยใช้วิธีการคัดเส้นไหนที่มันทั้งเส้นหรือว่าเส้นไหนบางเกินไปเราจะเอาออกส่วนเส้นไหนตรงปลายที่ติดมันแต่ไม่มากเราก็เอาไว้
นี่นะครับเป็นหมูที่เราคัดออกมาใช้ไม่ได้เนาะเพราะว่ามันบางแล้วก็เป็นชิ้นเล็กๆเศษเล็กๆน้อยๆนะเดี๋ยวไปชั่งดูนะครับว่าหนักเท่าไหร่
และน้ำหนักเศษหมูทั้งหมดคือหนึ่งร้อยยี่สิบแปดกรัมจากนั้นก็มาผสมแป้งร้านเราใช้แป้งทอดกรอบหมี่คู่ดาวนะครับแล้วก็ตีให้เข้ากันอัตราส่วนเนี่ยเราก็ยิงตามหลังซองที่บอกไว้เลยนะครับอาจจะมีปรับเปลี่ยนเล็กน้อยตามความชอบต่อมาก็เช็ดทำความสะอาดกล่องแล้วก็เก็บของทุกอย่างนะครับที่ต้องใช้ลงในกล่องเลยซึ่งก็รวมถึงหมูกรอบที่เราจะเอาไปขายด้วย
เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะทุกคนเดี๋ยวไปยกขึ้นรถกัน
แล้ววันนี้เราก็จะไปขายกันที่อำเภอบางแพจังหวัดราชบุรีนะฮะห่างจากบ้านโป่งประมาณยี่สิบกิโลเมตรการเดินทางวันนี้ถือว่าไม่ไกลเลยแต่กว่าเราจะเตรียมของเสร็จแล้วก็เริ่มออกเดินทางกันก็ปาไปสี่โมงแล้ว
Let's go
ถึงแม้วันนี้จะออกเดินทางช้าแต่เราก็ไม่ซิ่งกันนะครับค่อยๆไปเพราะว่าเดินทางไม่ไกลไม่กี่อึดใจก็ถึงแล้วบางแพมาถึงแถวโค้งบางแพน่าจะตั้งได้แต่ก็ไม่ชัวร์ว่าต้องไปติดต่อที่ไหนขี่ไปอีกหน่อยเจอวัดท่าราบพื้นที่ดูน่าสนใจก็เลยแวะเข้าไปดู
ขายหมูทอดค่ะ ตรงแถวนี้ได้ไหมคะ หลังซุ้มวัดเนี่ย
อ๋อตรงตรงนี้ก็ได้ใช่ไหมครับ
ถามคุณยายที่นั่งอยู่ว่าตั้งได้ไหมคุณยายแกก็บอกว่าตั้งได้เลยแถวนี้ก็ได้เป็นบริเวณใต้ต้นไม้หน้าบ้านคุณยายนะฮะแล้ววันนี้เราก็มีโต๊ะใหม่นะครับผมแข็งแรงกว่าเดิมไม่ดอกแดกแล้วและเราก็รีบตั้งร้านกันเลยนะครับเพราะตอนนี้มันเกือบหกโมงแล้วเช่นเคยครับเราก็ไม่ลืมปูกระดาษลังก่อนที่จะทอดจากนั้นก็มาประกอบถังแก๊สให้เสร็จเรียบร้อยแล้วก็ตั้งน้ำมันให้ร้อนร้านเราใช้น้ำมันรำข้าวใจข้าวน้ำมันรำข้าวเนี่ยสามารถทอดได้นะครับและจุดเกิดควันเนี่ยก็สูงด้วยซึ่งอยู่ที่ประมาณ สองร้อยห้าสิบถึงสองร้อยห้าสิบสี่ องศาเซลเซียสพอตั้งร้านเสร็จก็เอาค่าที่ไปให้คุณยายนะครับเล็กๆน้อยๆป่ะเดี๋ยวเราเริ่มทอดกันเลยดีกว่าเช่นเคยครับอย่างแรกที่เราทอดก็คือหมูกรอบเพราะว่าทอดง่ายกว่าสามชั้นนะฮะเพราะว่าสามชั้นเนี่ยต้องชุบแป้งทอดก่อนส่วนหมูกรอบแกะออกมาจากซีลแล้วก็ทอดได้เลยลงหมูกรอบได้สักพักก็มีลูกค้าแวะเวียนเข้ามาแล้วรับลูกค้าเพลินไปหน่อยแถมเปิดไฟแรงอีกหมูกรอบขอบๆก็ไหม้หมดเลยชิ้นขอบเราก็ไม่ได้ขายนะครับผมสับเก็บไว้ลูกค้าคนแรกเข้าต่อมาก็มีลูกค้าเข้ามาเรื่อยๆเลยนะฮะลูกค้าคิวแรกๆเนี่ยส่วนใหญ่จะสั่งหมูกรอบนะครับแล้วก็มีสามชั้นทอดด้วยไอเราก็วุ่นๆอยู่กับลูกค้านะครับลืมดูสามชั้นเลย
ตายแล้วไม่
ก็เป็นอย่างที่เห็นนะครับไหม้ดำปิดปีเลยวันนี้ทั้งสามชั้นแล้วก็หมูกรอบไหม้ทั้งสองเลยนะฮะเราก็ขายกันไปเรื่อยๆมีลูกค้าบ้างไม่มีบ้าง
สรุปสุดท้ายนะครับวันนี้ยี่สิบโลขายไม่หมดนะเหลืออีกประมาณโลกว่าๆนะครับประมาณสักโลสองขีดนะ
ป้าเราเก็บของกลับบ้านกันดีกว่าน่าจะไม่มีลูกค้าแล้วขอบคุณพี่ที่เอาน้ำมาให้แล้วก็น้ำมะพร้าวด้วยนะครับก่อนถึงบ้านเนี่ยก็ไปส่งลูกค้าที่นัดรับไว้นะฮะก็ประมาณเที่ยงคืนกว่าๆขายข้ามคืนของจริง